พร้อมไหมคะ
พร้อมครับอาจารย์
ท่านผู้ชมขาพร้อมประสบความสำเร็จกับพวกเราสองคนไหมคะ ไปเราไปกราบสักการะกันค่ะ
ไปกันครับผม
เข้ายังไงคะ
เท้าซ้ายครับ
เข้าซ้ายค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะคะ คำนับฟ้าดิน1 2และ3วนขวาหมุนเป็นนาฬิกา ขอบารมี
ขอบารมี
องค์เจ้าแม่ทับทิม
องค์เจ้าแม่ทับทิม
จงช่วยประทานพร
จงช่วยประทานพร
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
และผู้ชมรายการทุกคน
และผู้ชมรายการทุกคน
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ทั้งการงาน
ทั้งการงานการเงิน
การเงิน ด้วยเทิน
ด้วยเทอญ
สาธุ
กันกับเส้นทางมหัศจรรย์